ฮัลโหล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  ฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ จะมาเล่นเกม ใน <laughs> Five Nights at Freddy's ฮะภาค4โอเคกด new game นะครับ วันนี้อะไรเราไม่แปลครับเสียเฟซบุ๊กก็เด้งก็ช่างหัวมันนะครับ จะเล่นแบบไม่สนอะไรนะครับ เราจะออกประตูอย่างเดียวครับเราจะไม่สนใครทั้งนั้น นะครับเราก็นอนร้องไห้ฉุกวูอยู่หน้าประตูครับ แล้วใครมันทักมาอะไรนักหนา อ้าว โอเคเอ้ยเอ้ย ทิกทิกเทิร์กอะไรครับไม่สนใจทิกครับ เรามาแล้วตัว บอกว่าคำเตือนนะครับ ให้ฟังเสียงครับ เสียงอะไรครับเสียงหายใจครับ เราจะไม่ดูครับเพราะเราเล่นมาแล้วครับรอบหนึ่ง เราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับ เราจะไม่กลัวเอาเปิดดีสัตว์เราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับ เราจะไม่หวั่นแม้แต่หมีที่อยู่ข้างหลังก็ไม่หวั่นครับ ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ สถานการณ์ยังปกติครับ ไม่มีอะไรครับ ตัวหน้าครับ ปิดประตู ปิดประตูเปิดปิดเปิดปิดไม่มีอะไร ไปข้างหลัง หมีครับ ไม่มีอะไรครับ ตีหนึ่งแล้วฮะ เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร โอ้ยอันนี้ยังไม่มีอะไรครับ พี่หมีครับ พี่หมีก็ยังไม่มีอะไร ตรงนี้ก็สถานการณ์ยังปกติครับ ยังไม่ตึงเครียดครับยังไม่ตึงเครียด แน่จริงมึงออกมาดิวะ กากสัตว์กากแดกโหกะโหลกเฮีย กะโหลกไอสัตว์ โหเว้ยกูเห็นอะไรขยับเฮีย แมวนะแมวหมีไม่มีอะไรเว้ย กี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันมีอะไรขยับอยู่ไม่รู้เลยครับ ประตูนี้ครับ เฮ้ยไม่มีอะไรครับตีหนึ่งครับ หมีก็ยังอยู่ปกติครับประตูหน้าครับ ประตูหน้าปกติครับตีสองแล้วครับ เฮ้ยปกติปกติ อย่าออกมานะอย่าออกมา มึงไปอยู่ที่อื่นเถิดขอโทษขอโทษ กูขอโทษไอ้หมียังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับตีสอง ยังไม่มีอะไรครับ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยมึงรีบออกมาดิหวยเอ้ยไอ้กากไอ้สัตว์ หิมามาก ไงล่ะ มันไม่กล้าครับมันไม่กล้าพวกนี้ครับพวกลูกตุ๊ดครับ พวกลูกตุ๊ดมันไม่กล้าทำอะไรครับ รู้ไหมครับ เห็นไหมมันลูกตุ๊ดครับ ฟึบ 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 เปิดประตูเปิดประตูไปด้วย มันไม่มีอะไรครับ ตีสามแล้วครับ จุดคลายแม็กซ์จะเริ่มตรงนี้ครับ เฮ้ย ยังไม่มีอะไรนะ มีอะ ปกติปกติ ปกติ ปกติปกติ เฮ้ย หนาวจนไข่สั่นหมดแล้ว อุ้ยสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์กูเห็น เฮ้ย โอ้ยสัตว์ ตกใจหมดโอ้ย วันนึงครับพักเบรกกันครับ มันไม่ไหวครับหัวใจ จะขาดครับตะกี้